ที่สำคัญก็คือช่วงน้ำหนักพอพ้น 10% แรกแล้ว 10% ถัดมาเนี่ยกราฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูซิลาก อย่างเงี้ยฮะ แปลว่าตอนแรก
อ๋อ
มันจะลงเร็วมากหลังจากนั้นจะค่อยๆลงจนมันจะแบบ stable เลยอ่ะ แบบ
อ่าเข้าใจครับ
รีบๆไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าอดทนนิดนึงการที่เราจะลด
อืม
เขาเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือลดไขมันจากสัก25 24มาเหลือ22เนี่ยไม่ง่ายนะครับ
อืม ครับ
ไม่ง่าย คุณจะต้องแบบว่าเพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้น
ครับ
มันถึงจะช่วยตรงนี้ได้
อืม นี่ก็ผ่านเวลามาสักประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วครับพี่หมอต้น
อ๋อถึงตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก 5-6 เดือนแล้วครับ
อืมแต่ด้วยความที่ว่า
ในช่วงเดือนแรก72หรือ 65
อืม อืม
เดือนถัดมาก็เหลือประมาณสัก63เดือนถัดมา62แล้วช่วง
อืม
2-3 เดือนเนี้ยก็จะเวียนอยู่แค่62 63แค่นั้นจะยังไม่ได้ลงไปถึง
อืม อืม
58กิโลอย่างที่เราตั้งเป้าหมายกันไว้
อืม อืมเข้าใจครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันมากวนระหว่างทางอะเนาะ